สวัสดีครับผม SMART Natnawat ครับวันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของกระต่ายนะครับ ครับโดย เรามาดูที่ประเภทของกระต่ายก่อนเลยนะฮะประเภทของกระต่ายนะครับก็จะมีพันธุ์ที่ลงท้ายด้วย Lop นะครับพันธุ์ที่ลงท้ายด้วย Lop นะครับจะเป็นพันธุ์ที่หูตกทั้งหลายนะครับแล้วก็จะเป็นพันธุ์ทั่วไปก็คือพันธุ์ ND นะครับอย่าง Yamroll ก็เป็นพันธุ์ ND เหมือนกัน ส่วนอย่างของ Snow Cone ก็คือเป็นพันธุ์ Holland Lop ครับแล้วก็จะมีตัวของ น้องพันธุ์หูสั้นจะชื่อจะลงท้ายด้วย Dwarf หูเขาสั้นๆครับ แล้วก็มีในส่วนของความแตกต่างระหว่างกระต่ายเพศผู้กับกระต่ายเพศเมียนะครับ ว่านิสัยของเขานั้นแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือถ้าส่วนมากนะครับกระต่ายเพศผู้นะครับเขาจะชอบขยายอาณาเขตของตนเองครับถ้าเวลาเลี้ยงเนี่ยเขาจะชอบสะบัดฉี่ครับ อย่าง Yamroll ครับ Yamroll ก็เป็นกระต่ายเพศผู้เหมือนกันครับ Yamroll ก็ชอบสะบัดฉี่เราก็ต้องคอยเช็ดนะครับพยายามอย่าให้น้องไปเลียฉี่ของตัวเองครับ เพราะว่าอาจจะนำไปสู่โรคต่างๆของกระต่ายได้ครับ ส่วนถ้าเป็นกระต่ายเพศเมียนะครับ ก็คืออันนี้จะไม่ค่อยสะบัดฉี่เท่าไหร่ แล้วก็ต้องดูด้วยแต่ละตัวชอบให้อ้อนไหม หรือไม่ชอบให้อ้อนแล้วก็บางตัวชอบให้ลูบหรือไม่ชอบให้ลูบ แล้วก็บางตัวอีกว่า น้องเขาชอบให้อุ้มหรือเปล่านะครับ แล้วก็กระต่ายเพศเมียนะครับก็คือต้องระวังถึงสุขภาพมากกว่ากระต่ายเพศผู้นะครับ ครับต่อมานะครับเราก็จะพูดถึงการดูแลกระต่ายเด็กนะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อกระต่ายมาเนี่ยครับถ้าสมมติเราไปตามฟาร์มหรือไปตามร้านอย่างเงี้ยครับ เราควรถามเขาก่อนนะครับว่ากระต่ายเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ต้องเป็นกระต่ายนะครับอายุประมาณ1เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะ มีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าอายุน้อยกว่านี้นะครับบางทีน้องก็ยังไม่หย่านมแม่นะครับแล้วก็พอรับมาเลี้ยงใช่ไหมครับแล้วน้องเขากินอะไรนะฮะก็มาดูที่อายุประมาณ 1-4 เดือนนะครับ 1-4 เดือนเนี่ยนะครับก็คือจะให้น้องเขากินหญ้าฟาฟ่านะครับ พอน้องเขาขยับไปอายุ 5-6 เดือนนะครับก็คือ อาจจะใส่เป็นหญ้าฟาฟ่าสลับกับหญ้าทีโมธีครับแต่ว่าพอน้องเขาอายุตั้งแต่6เดือนขึ้นไปเนี่ยเราก็เริ่มปรับให้มันกลายเป็นทีโมธีล้วนเลยครับซึ่งแล้วแต่บางคนด้วยนะครับว่า บางคนจะให้กินคู่กับอาหารเม็ดไหมหรืออะไรอย่างงี้นะครับแต่ปริมาณของอาหารเม็ดนะครับที่ควรให้น้องนะครับไม่ควรมากกว่าหญ้าที่ให้นะครับหญ้าจะเป็นแบบว่า unlimit เลยนะครับส่วน อาหารเม็ดอาจจะให้แค่ตอนเช้าหรือว่าแค่ตอนเย็นอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอน้องเขาอายุได้ประมาณ6เดือนนะครับน้องเขาจะเริ่มมีการผลัดขนนะครับเราก็ต้อง คอยแปรงขนน้องตลอดๆนะครับต่อไปนะครับก็เป็นการดูแลกระต่ายที่โตแล้วนะครับตั้งแต่อายุประมาณ6เดือนขึ้นไปนะครับ น้องๆพวกนี้นะครับก็จะกินหญ้าทีโมธีอย่างที่บอกไว้นะครับก็คือกินหญ้าทีโมธีหลักหรือว่า บางคนไม่ได้เลี้ยงอาหารเม็ดก็อาจจะให้พวกหญ้าอื่นๆนะครับอ๋อแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของกระต่ายนะครับก็คืออย่าลืมใส่น้ำให้น้องนะครับ คือกระต่ายเนี่ยก็คือบางทีอากาศร้อนหรือขี้ร้อนนะครับก็ให้น้องเขากินน้ำแล้วก็ได้ระบายอากาศครับห้องก็ไม่ควรจะร้อนเกินไปนะครับ แล้วก็กรงนะครับก็เป็น ควรเป็นกรงที่น้องสามารถวิ่งหรือว่าสามารถเหยียดนอนได้สบายๆนะครับไม่ใช่กรงที่อันเล็กๆอะครับที่มันเบียดๆอะครับอันนั้นถือว่าไม่ดีต่อกระต่ายนะครับการฝึกน้องเข้าห้องน้ำนะครับ ก็คือ ตั้งแต่กระต่ายเล็กๆเลยอะครับก็ถ้าสมมุติน้องเขายังไม่คุ้นชินกับห้องน้ำใช่ไหมครับก็ พอน้องเขาฉี่ที่พื้นปุ๊บเราก็เอาทิชชู่นะครับเช็ดๆๆๆแล้วก็เอาไปใส่ในใต้ห้องน้ำอะครับมันก็จะมีกลิ่นของน้องอะครับน้องเขาก็จะจำได้ว่าตรงเนี้ยเป็นบริเวณของเขานะแต่มันก็ต้องพยายามฝึกน้องเขาไปเรื่อยๆครับพอน้องเขาฉี่เราก็เช็ด เช็ดแล้วก็อาจจะเป็นน้ำยาดับกลิ่นนะครับฉีดๆๆๆทำดับกลิ่นไม่ให้น้องเขาจำกลิ่นตรงนั้นได้แล้วก็เอาทิชชู่อันนั้นน่ะไปใส่ไว้ในห้องน้ำของเขาครับ ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวน้องเขาก็จะชินแล้วก็จะขึ้นไปฉี่บนห้องน้ำด้วยตัวของตัวเองครับ ต่อไปนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรซื้อให้น้องกระต่ายนะครับ สิ่งที่ไม่ควรซื้อให้น้องกระต่ายก็คือพวกห้องน้ำที่เป็นห้องเล็กๆครับคือเราอาจจะซื้อมาพร้อมกับกรงที่มันมีกรงครอบทั้งหมดอะครับแต่พอน้องโตขึ้นน่ะไอ้ถาดอันนั้นเล็กๆอะมันก็ไม่เพียงพอสำหรับน้องครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามว่าเลี้ยงไว้ในห้องแบบนี้แล้วมัน ไม่กัดสายไฟอะไรแย่เหรอครับก็คือเราห้ามน้องไม่ได้หรอกครับว่าน้องเขาจะกัดสายไฟหรือไม่กัดสายไฟนะครับ น้องบางตัวก็ดีหน่อยก็คือไม่กัดแต่บางตัวก็คือกัดนะครับอย่าง Yamroll นี่ก็ตอนเด็กๆนี่ก็กัดยับเลยครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับก็คืออาจจะเอาสายไฟเก็บใส่รางสายไฟให้เรียบร้อยหรือเอาตัวของ ไส้ไก่พันสายไฟอะครับพันไว้ อย่างน้อยน้องเขากัด ก็คือมันจะไม่ถึงสายไฟครับ แล้วก็พยายามหลบสายไฟไว้ในที่ที่น้องเขาไม่อยู่ดีกว่าครับครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับที่กำลังมองหากระต่ายมาเลี้ยงนะครับก็อยากให้ดูแลน้องเขาดีๆนะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตทุกอย่างครับซื้อมาแล้วเราก็ต้องหรือว่ารับน้องเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลน้องเขาให้ดีครับ ครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ